สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมจะ cast เกม Epic Battle Simulator ภาค 2 อีกเช่นเคยวันนี้แล้วก็มาต่อกันกับเลเวลผมนะ ถ้าทุกท่านบอกไม่ผิดมันมีแค่ 60 เลเวล ดังนั้นวันนี้น่าจะจบการเล่นแบบเลเวลธรรมดาได้แล้วครับผมมาลองดูกัน อาจจะไม่จบก็ได้นะ อาจจะเจอคนยากผมว่าไม่มีทางอ่ะ ผมมีปืนกลแล้วก็หากินกับมันต่อไปผมนะ กูไม่แคร์ด้วย มีแค่ 60 ด่านใช่ไหมถ้าผมผ่านอีก 10 ด่านด้วยปืนกลก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ งั้นก็อย่ารอช้าผมนะ กูเล่นง่ายทันทีด้วยปืนกลครับผม <laughs> เล่นง่ายมาตั้งแต่ part ที่แล้ว ตัวยังคงเล่นง่ายต่อไปแบบไม่แคร์ครับผมนะ มันมีให้เล่นก็ต้องเล่นต่อไปครับผม <laughs> อย่าไปกลัว หูรอบนี้เงินเยอะมาก จัดเต็มหน้าจอแล้วยังไม่เต็มอีก รู้สึกว่า map นี้ map ลาวาเนี่ยทางสวยอยู่ โอเคลุยได้ ไม่ต้องอะไรมากผมนะ ปืนกลจบ <laughs> ให้มันจัดไปจบๆไปเลยเนี่ย ยิงไปวูตาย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  เข้ามาไม่ถึงตัว ช้างตาย ยิงจนช้างตาย ถ้าจะคิดดูกัน โกเลมตัวใหญ่มากูยิงตายหมดแหละ <laughs> ยังคงโกงไม่เลิกลาผมนะปืนกล มันจะไม่ปรับจริงเหรอผมว่าผมอยากให้เกมนี้ปรับปืนกลให้มันต่ำลงมานะ หรือไม่ก็ปรับราคามันขึ้นนะเพราะราคามันถูกไปในความสามารถขนาดนี้ <laughs> โหรอบนี้คนแม่งเยอะเป็นกองทัพเลยเว้ย กองทัพหรือจะสู้พล AK <laughs> ไม่รู้ว่าผมไม่สนจัดกองทัพมาใหญ่แค่ไหน จัด AK จัดไป รอบนี้พล AK เมื่อกี้ M16 รอบนี้ AK ลาก่อน ผมไม่ต้องดูเลยมันเอาใครมาบ้าง ยิง อู้หมาตายก่อนจะเข้าถึงตัว จากนั้นก็ยิงยิงหมุนโลกเอาไม่อยู่ตายกันหมดดาบดาบดาบวิ่งมา นี่โอ้โห พุ่ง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 เป็นน้ำเลยปุ้ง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 ยิงเป็นปิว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 เป็นลูกขนุน <laughs> แม่งเอ้ยเล่นง่ายเกิน ไม่เป็นไรผมก็จะเล่นให้มันผ่านไปแล้วกันผมจะได้เล่นแบบ custom ละทีจะได้แบบว่า ดัดแปลงเอาใครต่อใครมาลองเจอกันดูบ้าง ไอ้อย่างนี้ถ้าเกิดมันง่ายก็ช่วยไม่ได้นะถ้าเกิดมันให้ผมเล่นง่ายก็เล่นง่ายเรื่อยๆผมไม่แคร์เว้ย <laughs> มีเล่นก็เล่นรอบนี้มันเกินมาไปอยู่ข้างหน้าแป๊บหนึ่ง ว้าช้างดูสวยไอ้ช้างตัวนี้จะเลเวลสูงเนี่ย ช้างมันใส่กรอบเพียบเลยแต่กรอบมันหนาแค่ไหนก็ต้องโดนยิงตายอยู่ดีถูกต้อง <laughs> นะ ยิงเข้าไปโอ้ยพวกโลมันเข้ามาถึงตัวไว้รอบนี้มันเข้ามาใกล้อยู่แต่ก็ได้แค่ใกล้นะ <laughs> เข้ามาแล้วไงตายกันอยู่ดี โกงอ่ะ <laughs> ผมว่าทุกท่านน่าจะเล่นกันผ่านหมดแล้วใช่ไหม <laughs> พอผมบอกว่าโกงไปนี่ผมว่าทุกท่านน่าจะเล่นกันผ่านหมดแล้วแหละ ไป M16 จัดไป อ้าวรอบนี้วางห่างกันทำไมขนาดนั้นวะเนี่ย ผมจะลองต่อให้ไหมเอางี้ดีกว่าผมจะต่อให้ฝั่งนู้นกันหน่อย ด้วยการผมจะวางไว้เป็นกลุ่มดูปกติผมจะวางห่างๆไงมันก็จะลำบากรอบนี้ผมจะวางให้เป็นกลุ่มนี่คือต่อให้ เนี่ยวางเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ต่อให้เลยครับผมนะดูว่ามันจะนั่นอยู่ป่ะ เรียบร้อย คือถ้าเกิดเจอตัวเครื่องยิงเป็นกลุ่มอ่ะมันก็ตายได้นะอ๋อเริ่มเข้ามาว่าพอผมวางอย่างนี้ปุ๊บมันจะดูสูสีเลยเห็นไหม เฮ้ยมีสิทธิ์แพ้เลยเนี่ย ใช่พอผมวางใกล้ๆถ้าเกิดผมวางห่างมันจะฆ่าผมไม่ทันถ้าผมวางใกล้ๆมันจะตายกันหมดเลยเนี่ย สูสีขึ้นเลยอ่ะโอ้ โหรอบนี้ ผมไม่อ่อนให้แล้วดูแม่งเยอะโคตรเลย <laughs> ดูจากจำนวนแล้วเอางี้ละกันรอบนี้เป็นกลุ่ม2กลุ่ม กลุ่มตรงนั้นทีตรงนี้ที ตรงกลางอีกทีไป รอบนี้จะเป็นกลุ่ม3กลุ่ม แม่งมาเร็วแม่งมาเร็วแม่งมาเร็วมาเร็วยิง โอ้ยชนไป1ตัวรอบนี้มาเข้าถึงตัว โอ้ย ตรงกลางทับตรงกลางตายไปหมดแล้วเหลือซ้ายขวาแต่ซ้ายขวาพอผมนะทับซ้ายขวา จัดอย่างนี้ก็ดู มีแผนการขึ้นเยอะ <laughs> นอกจากแค่วางเรียงกันธรรมดาเป็นกลุ่มมันยังดูเป็นแผนแต่จริงไม่เป็นแผนหรอกมันก็ยังโกอยู่ดีปล่อยไปแล้วกัน <laughs> นะ อ้าวตอนแรกลาวากลับมาเททรายซะงั้น ก็ไม่แคร์หรอกด่านไหนก็เล่นเล่นไป <laughs> มา รอบนี้จะเป็นกลุ่มกระปิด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 กันไป กระปิดกระปิดนี่เสียงอะไรวะ <laughs> ช่างมันแล้วกัน เชิบ โอเค กลุ่ม5กลุ่มป่ะ อู้รอบนี้ปืนมันยิงนี่ยิงก็แบบ นั่งยิงหมดนะ บูมตายกันหมดแน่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 เข้ามาทำไมยิงตายแต่พอด้านข้างยิงตายหมดก็มารุมเรียบร้อย ไม่เหลือซากครับผม อะไรโอ้ทุกวันนี้ผมไม่ต้องดูแล้วฝั่งนู้นมีอะไรมากูลงปืนให้หมดก็จบ เพราะว่ามันเล่นง่ายไปว่ะแม่งเอ้ย แต่มันช่วยไม่ได้ก็มันมีให้ผมเล่นผมก็จะเล่นใครจะทำไม ใจโกยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะใช้ตัวระเบิดด้วยกันเปลี่ยนหน่อย <laughs> เปลี่ยนรูปแบบอะไรนิดนึงโอเคได้ รอบนี้ผมจะเพิ่มตัวระเบิดตัวตายไปด้วยเอาแค่ตัวระเบิดตัวตายผมก็โกงนะ เพราะหานี่มันมีความกว้างในการระเบิดสูงเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย พอไป วีดบอม แค่นี้ก็ตายไปเยอะแล้ว <laughs> แล้วก็ปืนต่อจบครับผม ผมไม่ได้อยากจะใช้ด้วยนะถ้าผมใช้ตัวระเบิดกับคู่ปืนไปด้วยนี่พวกนี้ไม่ต้องหวังจะได้เข้าถึงตัวปืนผมเลยอะ แต่ผมไม่ใช้ไงรอบนี้เลยใช้นาทีปรากฏไม่ก็ตายเลยกว่าเดิมอย่างที่คิด <laughs> รู้สึกจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเว้ย โอ้โหรอบนี้มันอะไรวะเนี่ย เห็นแล้วอยากจะบึ้มมันเหลือเกินนะว่าแล้วก็ส่งตัวไปบึ้มหน่อย ขี้เกียจเอาปืนเยอะๆเอาระเบิดไปบ้าง จากนั้นค่อยเอาปืน <laughs> สุดท้ายก็ใช้ปืนอยู่ดีแหละ ปีดเรียงกันเป็นตับ60คนเลยรอบนี้ไม่ให้ลงตั้ง60คน ชิบหายไป วีตูมหมาตายหมด <laughs> หมาจะไปไหนระเบิดตัวตายใส่หน้าจากนั้นก็ยิง ปู หน้าไม้คอสโบเล่นทำไมปืนกลรัวกว่าเยอะยิงเข้าไปช้างตายตายหาหมดตาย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 เรียบร้อยเละเทะครับผม <laughs> เวล59เลยเหรอว้าด่านรอบสุดท้ายแล้วดิ ด่านนี้ไม่อะไรมากกันตั้งปืนกลไป <laughs> โอ้ หมดมุกแล้วไม่จะเอาอะไรก็วางปืนกลไปจบไป <laughs> นะ จบไหม ลุย ยิงตูมอยากจะรู้ว่าด่านสุดท้ายด่าน60อะคือด่านอะไร มันควรจะเจอฮีโร่ทุกตัวเลยมั้งผมว่าตัว epic ทุกตัว เดี๋ยวตัว epic มึงจะรู้ถึงความน่ากลัวของปืนกลนี่กูจะบอกให้ <laughs> ให้มันมาทุกตัวเลยมังกรหรืออะไรเนี่ยอ้าว เมื่อกี้เห็นมังกรอยู่ตัวเดียวมันไม่พอเลยมังกรตัวเดียวไม่พอนะรู้ป่ะ เนี่ย อ๋อใช่มีตัว epic 4ตัวแล้วก็มังกร1ตัวว้า ค่อยดูยากขึ้นหน่อย <laughs> ผมก็ไม่อะไรมาก ระเบิดตัวตายข้างหน้ามันตัวระเบิดตัวตายที่ผมเพิ่งเห็นว่ะข้างหน้านี่คือตัวระเบิดตัวตายมันก็เล่นเหมือนกันนะแล้วก็มีซามูไรซามูไรนี่ผมยังไม่มี ใช่ไหมซามูไรผมไม่มีป่ะ ไม่มีตัวซามูไรให้ผม ต้องไปซื้อเอาใช่ไหม นี่นะปืนกลมา M16 จัดปะ ตัวฮีโร่รอบนี้มีถ้ารวมมังกรด้วยก็เป็น5ตัวผมนะตัวฮีโร่ ถามว่ากลัวไหม <laughs> งั้นน่ะ <laughs> มา ตูมระเบิดตัวตายไปก่อนงั้นก็มา ยิงซามูไรให้ตายก่อนอู้รอบนี้ เอาผู้ฮีโร่ตาย ตายมังกรยิงให้ตายมังกรตาย งาฮีโร่ทำอะไร อยากจะยิงยังยิงอยู่แต่พวกนี้เรียบร้อย <laughs> หน้าไม่ ผ่านเลเวล60จบไหม จบแล้วผมนะไม่มีเลเวลต่อใช่ไหมใช่ตันที่60เรียบร้อยผมนะ เสร็จสิ้น ไม่ <laughs> มีหาอะไรเลยเดี๋ยวผมขอลองเข้าไปดู custom หน่อย แต่ถ้าเกิดเราจะเอาถ้าเกิดเราจะเอาตัว epic มาลองเราก็ต้องไปปลดล็อกก่อนใช่ไหมโหอย่างเซ็งอ่ะ minigun เนี่ยอยากจะรู้จริงเป็นประมาณไหน ถ้าได้แบบ custom โอเค โอเคขอตัด part แต่เพียงนี้ผมนะและนั่นคือทั้งหมดของการผ่านด่าน Epic Battle Simulator 2 ผมนะ ก็ต้องบอกตามตรงว่าผมรู้สึกแย่ที่ปืนกลไม่อัปเดตมาให้ผมเล่นง่าย <laughs> ไม่งั้นจะลำบากกว่านี้นี่อะไรอ่ะตอนแรกๆลำบากนะเพราะมีปืนกลพอมีปืนกลปุ๊บจบเลยผ่านหมดเลย <laughs> โคตรโกงใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานให้ผมนะถ้าเกิดใครดู part ต่อไปไว้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะเด้อแล้วก็ถ้าเกิด part ต่อไปผมจะเล่นแบบ custom ใครอยากให้ผมเอาตัวไหนมาสู้กับตัวไหนบ้างก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะ ผมมีตัวเท่าที่เห็นเนี่ยพวกเนี้ย มีระดับจำนวนเต็มที่ได้แค่120ฝั่งละ120ครับผมและตัวละครก็อย่างที่ท่านได้เคยเห็นกันไปแล้วท่านอยากจะให้ผมเอาอะไรมาเจอกับอะไร โอเคครับผมทิ้งไว้กับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับคุณฝูง